สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เรามารับชมรุ่นปลดหนี้จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ออกวัดไร่แตงทองสำหรับองค์ในคลิปนะครับเป็นเนื้อนวะโลหะ เนื้อนวะโลหะมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญสำหรับเหรียญในคลิปนะครับผมก็เปิดบูชาไว้ด้วยที่ เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ พร้อมบัตรรับประกันพระแท้จากช่อง Kamulet Channel ให้อีกหนึ่งใบนะครับวิธีการดูนะครับก็พยายามจดจำลักษณะรูปแบบรวมๆหรือที่ภาษาเซียนเขาใช้คำว่าดูธรรมชาติของเหรียญนะครับพยายามจดจำโค้ดให้ได้นะครับโค้ดเป็นโค้ดตอกโค้ดพุทธนะครับถ้าเราจดจำโค้ดได้นะครับเราสามารถดูได้ตั้งแต่เนื้อทองแดงนวะเงินจนถึงเนื้อทองคำเลยนะครับสำหรับรุ่นปลดหนี้ปี
Okay.
สี่สิบ นะครับหลวงปู่หลิวนั่งปลุกเสกอธิษฐานจิตเดียวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีนะครับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนำรายได้ไปสมทบกองทุนสาธารณสงเคราะห์และศึกษาสงเคราะห์ตามความเหมาะสมนะครับสำหรับงานเกณฑ์รุ่นนี้ก็มีนะครับไม่ต้องห่วงนะครับสุดท้ายก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคลิปวิดีโอนี้เรามารับชมรุ่นปลดหนี้จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ออกวัดไร่แตงทองสำหรับองค์ในคลิปนะครับเป็นเนื้อนวะโลหะเนื้อนวะโลหะมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญสำหรับเหรียญในคลิปนะครับผมก็เปิดบูชาไว้ด้วยที่ เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ พร้อมบัตรรับประกันพระแท้จากช่อง Kamulet Channel ให้อีกหนึ่งใบนะครับวิธีการดูนะครับก็พยายามจดจำลักษณะรูปแบบรวมๆหรือที่ภาษาเซียนเขาใช้คำว่าดูธรรมชาติของเหรียญนะครับพยายามจดจำโค้ดให้ได้นะครับโค้ดเป็นโค้ดตอกโค้ดพุทธนะครับถ้าเราจดจำโค้ดได้นะครับเราสามารถดูได้ตั้งแต่เนื้อทองแดงนวะเงินจนถึงเนื้อทองคำเลยนะครับสำหรับรุ่นปลดหนี้ปี
Okay.
สี่สิบ นะครับหลวงปู่หลิวนั่งปลุกเสกอธิษฐานจิตเดียวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีนะครับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนำรายได้ไปสมทบกองทุนสาธารณสงเคราะห์และศึกษาสงเคราะห์ตามความเหมาะสมนะครับสำหรับงานเกณฑ์รุ่นนี้ก็มีนะครับไม่ต้องห่วงนะครับสุดท้ายก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะครับสวัสดีครับ